องเดรโอนาน่าจากจอมหัวสู่อนาคตที่สดใสกับแมนยูไนเต็ด จากมือใหม่ที่สร้างความหวาดหวั่นสู่เสาหลักที่ขาดไม่ได้ องเดรโอนาน่าในทวารวัย ยี่สิบเจ็ด ปีย้ายมาแมนยูไนเต็ดด้วยความคาดหวังสูงทว่าในช่วงแรกของการค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเขากลับสร้างความผิดหวังให้กับแฟนบอลเรดอาร์มี่อยู่บ่อยครั้งด้วยความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการปรับตัวที่ยังไม่เข้าที่เข้าทางพฤติกรรมการเล่นที่ประมาทและความมั่นใจที่ดิ่งลงเหว อย่างไรก็ตามโอนาน่าไม่ได้ท้อถอยเขาทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนักพัฒนาจุดอ่อนและเรียนรู้จากประสบการณ์ผลลัพธ์ที่ได้คือฟอร์มการเล่นของเขาค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆความมั่นใจกลับมาสู่สายตาอีกครั้งและกลายเป็นผู้รักษาประตูที่แฟนบอลเริ่มไว้วางใจ ฟอร์มการเล่นที่เฉียบคมและบทบาทสำคัญในความสำเร็จจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในช่วงปลายฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โอนาน่าโชว์ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมช่วยให้แมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพด้วยการเซฟลูกสำคัญหลายครั้งในเกมนัดชิงชนะเลิศที่เอาชนะแมนซิตี้ สองหนึ่ง ผลงานของเขาได้รับคำชมอย่างล้นหลามจากทั้งแฟนบอลและสื่อมวลชน การเป็นหนึ่งในผู้เล่นห้ามแตะของแมนยูไนเต็ดด้วยฟอร์มการเล่นที่เฉียบคมบวกกับความทุ่มเทและความมุ่งมั่นโอนาน่ากลายเป็นผู้เล่นที่แมนยูไนเต็ดไม่อยากเสียตัว เขาได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสี่ผู้เล่นห้ามแตะของสโมสร ในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ หมายความว่าแมนยูไนเต็ดจะปฏิเสธทุกข้อเสนอที่ยื่นมาเพื่อขอซื้อเขา อนาคตที่สดใสกับสโมสร การตัดสินใจของแมนยูไนเต็ดสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่พวกเขามีต่อโอนาน่าพวกเขามองเห็นศักยภาพของเขาและพร้อมที่จะปั้นเขาให้กลายเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลก